กะทิที่คนไทยนิยมมาทำอาหารทั้งคาวและหวานมาจากมะพร้าวแก่ เกษตรกรเนี่ยเขาจะผ่าครึ่งแล้วก็ใช้เฉพาะเนื้อมะพร้าวค่ะมาทำกะทิเพราะว่าน้ำมะพร้าวแก่เนี่ยมันไม่อร่อยเขาก็เลยเททิ้งแต่จริงๆแล้วน้ำมะพร้าวแก่เนี่ยมันมีสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายแต่สิ่งที่มันยากก็คือเราจะเอามาทำอะไร ความแตกต่างระหว่างน้ำมะพร้าวอ่อนและน้ำมะพร้าวแก่ก็คือรสชาติความหวานแล้วก็กลิ่นหอมแต่จริงๆแล้วมีคุณประโยชน์ต่อร่างกายเหมือนกันมีโปรตีนมีแร่ธาตุทำให้ผิวพรรณดีแล้วก็ช่วยคนชราที่เป็นโรคความจำเสื่อมบำรุงฮอร์โมนในร่างกายด้วย พอเริ่มมาคิดว่าเราจะเอาน้ำมะพร้าวแก่มาทำเป็นผลิตภัณฑ์อะไรดีช่วงแรกเราได้รับคำแนะนำจากโครงการไทยเด่นโดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมให้ใช้วุ้นมะพร้าวมาทำเป็นเส้นเราก็ได้เอาเส้นเนี่ยมาใส่ในน้ำผลไม้ 100% สำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนัก แต่มันก็มีปัญหาเรื่องอายุในการเก็บได้แค่ 15 วันกลุ่มลูกค้าก็ไม่กว้างหลังจากนั้นเราได้ไปออกงานแสดงสินค้าที่อุตสาหกรรมภาค 8 จังหวัดสุพรรณบุรีและได้ไปพบอาจารย์ที่ปรึกษาในโครงการท่านก็แนะนำให้ลองเอาเส้นมาทำเป็นเมนูอาหารเราก็เห็นโอกาสตรงนี้ว่ามันน่าจะขยายตลาดได้และน่าจะมีกลุ่มลูกค้าที่เพิ่มมากขึ้นเราก็เลยนำแนวคิดนี้มาพัฒนาต่อยอดโดยการพัฒนาวุ้นเส้นเนี่ยไปใช้แทนเส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะ ขั้นตอนที่ยากที่สุดเนี่ยเราจะทำยังไงที่จะเปลี่ยนน้ำมะพร้าวมาเป็นไฟเบอร์และเราก็มาแปรรูปเป็นเส้นหลังจากที่เราคิดค้นมา1ปีข้อดีของเขาเนี่ยคือมันไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันแล้วก็ไม่มีโซเดียมมีแคลอรี่ต่ำมากแล้วมีไฟเบอร์สูงสามารถช่วยในการขับถ่ายได้ ทำให้เราขยายกลุ่มลูกค้าไปหลายกลุ่มมากขึ้นก็จะมีกลุ่มที่รักสุขภาพหรือกลุ่มคนที่ทานคีโตแล้วก็ที่ลดน้ำหนัก diet low carb ค่ะเราใช้บรรจุภัณฑ์เป็นถุง retort สามารถเก็บได้1ปีโดยที่ไม่ต้องแช่เย็นสามารถฉีกถุงแล้วรับประทานมื้อต่อมื้อได้เลยค่ะ กุญแจสำคัญในการพัฒนาสินค้าของเราเราต้องดูว่าจุดแข็งของเราคืออะไรต่อมาเราก็ต้องคิดว่ากลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยจะเป็นกลุ่มไหนเขาต้องการอะไรปัญหาของเขาเนี่ยคืออะไรเมื่อโจทย์เราชัดเจนเนี่ยเราก็จะได้พัฒนาต่อได้ถูกทางบนแนวคิดที่ต้องไม่เหมือนใครแต่ตรงกับความต้องการของลูกค้าซึ่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ยธุรกิจของเราก็จะสามารถแข่งขันได้ค่ะ